อ่าโอเค วันนี้เราจะมาวัดขนาดด้วงเฮอร์คิวลิสที่เกิดใหม่กันนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็ออกจากดักแด้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ นะก็บางตัวก็ยังพักตัวอยู่เนาะ แต่เนี้ยที่เอามาให้ดูก่อนอันนี้คือจะเป็นตัวพ่อพันธุ์นะครับผม อ่าจะเป็นตัวนี้เลย ซึ่งขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เป้าหมายของผมเนี่ยคือต้องให้ได้ใหญ่กว่าพ่อนะครับผม ก็ตอนนี้ออกมาแล้วสามตัวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะไปถึงฝันหรือเปล่านะครับ โอเค โอเคสำหรับการวัดนะครับ ผมจะใช้เป็นเวอร์เนียร์ดิจิตอลนะครับผม อ่าใครไม่มีก็ติดต่อผมได้ครับ มีขายอยู่นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวแรกกันนะครับ โอเค ตัวนี้คือเกิดก่อนอีกสองตัวนะครับผม ก็ตอนนี้ปีกเหลืองแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มทานอาหารแล้วด้วยนะครับ โอเคมา เรามาดูกัน ร้อยสี่สิบสามจุดสี่นะครับ ตัวนี้ก็เล็กกว่าพ่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกสองตัวที่เหลือกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันบ้างนะครับ ร้อยห้าสิบจุดแปด ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ใหญ่กว่าตัวพ่อนะครับผม แต่ผมยังเหลืออีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าครับ อ่า โอเค ก็จริงๆ ก็ยังเหลือเป็นดักแด้อีกสามตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจนะครับผม เพราะว่า ทำออกมาได้ใหญ่กว่าตัวพ่อพันธุ์แล้วนะครับ โอเคครับ ก็สรุปว่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ